พบกับผมนะ Shorty Bluejova กับ Land of Empires เกมมือถือที่ผสมผสานหลายแนวเข้าไว้ด้วยกันนะครับ อันแรกเลยคือทอยเต๋าอย่างกับแนวเกมเศรษฐี ส่วนต่อมาจะเป็นเรื่องของการพัฒนาบ้านเมืองคล้ายๆแนว MMORTS อีกส่วนหนึ่งคือการต่อสู้นะครับที่มีลักษณะคล้ายกับแนว อาร์ พี จี เน้น auto หรือทำสงครามขนาดใหญ่แบบนี้ก็ได้นะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นของจริงเลยกันแล้วกันครับ คือเกมนี้เนี่ยเราเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ ดูด้านซ้ายล่างเนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าต้องให้ไปทำอะไรบ้างนะครับ ก็อันแรกที่ผมเจอเนี่ยก็คือเรื่องของการขยายพื้นที่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการสร้างเมืองใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องไปขยายพื้นที่ก่อน แล้วดูดิ โหตัวอะไรไม่รู้เพียบเลยนะครับ ก็กดด้านบนได้เลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีบอกนะครับว่าก่อนจะไปยึดพื้นที่เนี่ยคุณต้องไปอัปเกรดแล้วก็สร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่เกี่ยวข้องก่อนอ่ะก็กดด้านล่างได้เลย คือถึงแม้ว่าระบบมันเยอะแต่มันมีระบบการสอนที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเลยไม่ได้ทำให้เราเล่นยากอะไรขนาดนั้น แล้วการสร้างเมืองการอัปเกรดเกมนี้ทำโคตรง่ายเลย คือเนี่ยท่านผู้ชมคลิกได้เลย เนี่ยมันจะอัปเกรดเลยทันที ทีนี้ปัญหาต่อมาคือทรัพยากรไม่พอครับ อ้าวแล้วทำไง นี่ไง มากดเก็บด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่สามารถสร้างบ้านสร้างเมืองได้ หรืออีกวิธีหนึ่งคือการทอยเต๋านั่นเองครับ ดูด้านขวาล่างได้เลยนะครับ กดทอยเต๋าได้เลยนะครับ มันก็จะมีอีเวนต์สุ่มๆขึ้นมานะครับ ว่าจะเจอกับอะไรครับ อ้าว นี่เจอเป้าหมายอื่นครับ สามารถเข้าไปบุกได้ ซึ่งการปล้นเนี่ยเขาจะมีจุดให้เราเลือกยิงอยู่แล้วครับ คือเกมนี้เราจะมีมังกรโหดๆอยู่แล้วนะครับ มังกรมันจะคอยทำหน้าที่แทนเรานะครับ หลายอย่างเลยเห็นไหม อันนี้คือการปล้นนั่นเองครับ แล้วก็มีเรื่องของการคูณด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจมาทอยแบบเยอะๆเนี่ย เรากดคูณไปเลยก็ได้ครับ แล้วเวลาเราไปลงช่องไหนเนี่ย เดี๋ยวผลลัพธ์มันจะคูณตามนั้น อ่ะอย่างเช่นอันเนี้ยผมลงแล้วได้ไม้ใช่ไหมครับ มันก็จะได้ไม้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะและการทอยเต๋าบางทีเราจะเจอมินิเกมให้เล่นด้วยนะ ซึ่งมันเหมือนกับที่เราดูโฆษณาเลยอ่ะ เออเกมพวกเนี้ยมันก็จะมีให้เล่นที่นี่ด้วยนะครับ โอ้โห เป็นไง เออ อาจจะต้องคิดนิดนึงนะว่าจะทำยังไงถึงจะแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ได้ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือท่านผู้ชมจะต้องรอมีหอคอยเจ้านี่ก่อนนะครับ คือหอคอยเนี่ยมันจะมีระบบสายตาเหยี่ยวครับ คือมันจะมีอีเวนต์เกิดขึ้นแบบสุ่มๆอ่ะ เราก็ต้องไปทำอีเวนต์ตามที่กำหนดก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติม คือบางทีไม่ต้องทำก็ได้นะ กดเฉยๆได้รับเลยก็มี แต่บางทีก็เนี่ยเขาจะให้เราไปทำภารกิจเช่น ไปจู่โจมที่นี่ หรือว่าไปเก็บทรัพยากรไปช่วยคนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนต่อมาคือให้ท่านผู้ชมไปดูพวกอีเวนต์ต่างๆด้านขวาบนเนี่ยแหละ มันจะมีของแจกเป็นจำนวนมากนะครับ ลองไปดูกันเองแล้วกันนะ เมนูก็ถือว่ารกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ด้านล่างอะครับ มันจะมีพวกภารกิจนะ คือเป็นภารกิจประจำวันนู่นนั่นนี่เห็นไหมครับ ก็ถ้าเกิดทำตามที่เขาบอกได้เนี่ย ก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ เพียงเท่านี้นะฮะ เราก็จะสามารถอัปเกรดบ้านเมืองแล้วก็สร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มเติมได้อีกเพียบส่วนการสร้างเนี่ยเขาจะแนะนำบล็อกให้อยู่แล้วนะ จะจะไม่เชื่อก็ได้นะ เราก็ลากไปไว้ที่อื่นก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจนะครับ ก็ย้ายได้นะ แค่แตะเสร็จปั๊บแล้วก็ลากได้เลยนะครับ เผื่อเราต้องการจะจัดหมวดหมู่ไอเทมให้มันสวยงามอะไรเงี้ยก็ทำได้ โอเค ทีนี้มังกรเต็มแล้วด้านบนนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการชาร์จพลังครับ ตอนนี้เราก็สามารถขยายพื้นที่ได้แล้วเห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เลยครับผม เล่นไปเล่นมาครับ เจอศัตรูจนได้ครับ ก็เมื่อกี้ช่องนี้เนี่ยเราไม่เจอศัตรูใช่ป่ะ แต่ว่าช่องนี้มีศัตรูนะครับ ต้องเข้าไปท้าสู้ก่อนนะครับ พลังรบที่แนะนำคือเกือบ ห้าหมื่น นะครับอ่ะลองดูครับผม คือช่วงต้นเนี่ยเราก็จะมีฮีโร่ไม่เยอะครับ มีประมาณนี้แหละ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นแนว อาร์ พี จี เลยใช่ป่ะ เขาก็จะแนะนำให้เราเนี่ยเอาตัวละคร สำหรับการต่อสู้เนี่ยเราจะลงตัวละครได้สามคนนะครับ และมันมีระบบโบนัสธาตุด้วยนะ คือยิ่งเอาธาตุเดียวกันลงเยอะๆ จะได้รับโบนัสเพิ่มเติมด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของแพ้ทางชนะทางด้วย ก็จะเป็นสามธาตุนะครับ ก็แดงชนะเขียว เขียวชนะฟ้า ฟ้าชนะแดง แต่ว่าบางทีมันมีธาตุอื่นอยู่ด้วย ไอ้พวกนี้คือจะไม่ได้แพ้ชนะใครนะครับ และเวลาจัดทีมก็ดูตำแหน่งดูอะไรนิดนึงครับ เพราะว่าอย่างเงี้ยเป็นนักเวทใช่ป่ะ ไม่ควรไปยืนหน้านะครับ ก็ควรจะมายืนตรงนี้มากกว่านะครับ โอเคอ่ะ น่าจะพร้อมแล้วสู้ได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ามันมี auto การใช้ skill มาให้ มีเร่ง speed คูณสองมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำอะไรมากครับ เน้นเรื่องของการจัดทีมแล้วก็อัปเกรดตัวละครเป็นหลักครับผม อ่ะ wave แรกผ่านไปเรียบร้อยครับ wave ที่สอง โอ้โห มี cutscene ด้วยนะครับ น่าจะเป็นบอสครับ และจะไหวไหมเนี่ย โอ้โห ตัวเมื่อกี้เลยนี่หว่าที่เราเห็นในแผนที่ อ่ะ ลองดูเลยก็แล้วกันครับ ไหวไม่ไหว อืม นักดาบเราแตกไปแล้วหนึ่งครับเหลือหอกกับนักเวทครับ นักเวทแตกครับผม เหลือหอก โอเคครับผม รอดนะฮะ รอดคนเดียว นอกจากการต่อสู้แบบ อาร์ พี จี แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราเจอเป็นค่ายทหารแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการส่งกองกำลังไปโจมตีแบบแนว MMORTS นั่นเองครับ เราต้องเลือกฮีโร่ไปก่อน แล้วเราก็ต้องเลือกทหารที่จะออกไปช่วยต่อสู้ด้วยนะครับทีนี้พอเรากดต่อสู้เนี่ยมันจะกลายเป็นสงครามแบบนี้เลยครับ ดูด้านขวาล่างครับ เร่งความเร็วได้และก็ข้ามได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ สามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับ ว่าการต่อสู้เป็นอย่างไรบ้างครับ ส่วนการต่อสู้ใน World Map มีไหมมีนะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่างนะครับ หัวผมน่าจะบังอยู่ มันสามารถวาร์ปออกไปที่ World Map ได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีพวกทหารที่ไม่ใช่ผู้เล่นอื่นใช่ไหมครับ สามารถไปต่อสู้ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีสถานที่ที่ให้ยึดด้วยนะครับ มีบอสด้วยนะครับ มีผู้เล่นอื่นด้วย แต่ว่ายังตีกันไม่ได้ถูกป่ะ เพราะว่าติด barrier อยู่นะครับ ต้องรอให้ barrier หายก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปตีใครสักคนหนึ่งคนนี้ก็แล้วกัน เวลหนึ่งนะฮะเราคลิกได้เลยแล้วกดโจมตีนะครับ เขาก็จะให้เราจัดทีมคล้ายๆกับเมื่อกี้นั่นแหละ แล้วก็ออกไปรบได้เลยครับ แล้วก็รอเวลาให้เขาไปต่อสู้เท่านั้นเองนะครับ และการต่อสู้ตรงนี้ไม่ต้องดูแอนิเมชันเหมือนตอนเมื่อกี้ก็ได้นะ คือมันสู้เองของมันเองนั่นแหละนะ เมื่อสู้เสร็จเดี๋ยวมันก็จะกลับไปที่บ้านของเราเองครับ ทีนี้พอสู้เสร็จแล้วนะครับ จะมีเรื่องของทหารบาดเจ็บด้วยใช่ป่ะ นั่นแหละอย่าลืมมารักษาด้วยนะครับ คำถามคือแล้วทหารที่ติดสอยห้อยตามเรามาเนี่ยสร้างได้ที่ไหนใช่ไหมครับ นี่เลยเล่นไปสักพักหนึ่งเราก็จะมีค่ายทหารราบนะครับ สามารถที่จะไปฝึกฝนเหล่าทหารได้ด้วย ซึ่งทหารของเกมนี้ก็มีทั้งทหารราบนะครับ ทหารม้าและก็ทหารธนูนะครับ ส่วนการต่อสู้อื่นๆเนี่ยดูด้านล่างก็ได้ครับ จะมีคำสั่งการต่อสู้อยู่ที่เปิดช่วงแรกเลยคือเส้นทางฮีโร่ ซึ่งการต่อสู้ที่นี่ก็จะเหมือนกับด้านนอกเลยครับ ก็คือเราลงได้ สาม คนเนาะจัดทีม buff โบนัสอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เริ่มการโจมตีได้เลย แค่นี้แหละนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดใช่ไหมพลังเรามากพอมันก็น่าจะผ่านไปได้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันไม่ได้เป็นระบบอื่นนะ มันก็เป็นระบบเดียวกันนี่แหละครับ แต่นี่คือเลเวลหนึ่งไง ชนะเลเวลหนึ่งเสร็จ สอง ก็เปิดอะไรเงี้ย ก็ไล่ระดับไปเรื่อยๆ และมันจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมจากการที่ท่านผู้ชมผ่านด่านไปตามที่เขากำหนดด้วยนะครับ อย่าลืมมากดรับรางวัลด้วยนะ การต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จะต้องรอ Event Center ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วมันจะมีคำสั่งขุมทรัพย์อยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่า มันก็จะเปิดมาที่ World Map ครับ แล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์ของขุมทรัพย์อยู่ ก็ใช้คำสั่งค้นหาได้เลยนะครับ มันก็จะมีสถานที่ที่เราต้องส่งตัวละครเข้าไป ผมก็ส่งเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วเห็นไหมครับ เนี่ยผมอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเราต้องทำไงต่อ ก็คือต้องดูในนี้ครับว่ามันมีอะไรให้เราทำบ้าง อย่างเช่นตรงนี้คือให้ไปต่อสู้นั่นเองนะครับ ก็ไปสู้เลยก็แล้วกันครับ และเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะได้รับพวกอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับ ที่เอาไว้ติดตั้งให้กับตัวละครนั่นแหละ ส่วนการต่อสู้ตรงนี้เหมือนเดิมครับ ไม่แตกต่างครับผม ก็จัดทีม สาม คนแล้วก็บวกยับยับได้เลยครับผม จัดการเสร็จแล้วก็จะเห็นว่ามันมีกล่องให้เราสำรวจด้วยนะครับ ก็เปิดให้ครบเลยครับผม ไอเทมนี่เรียกได้ว่าเยอะจริงๆครับ สำรวจครบแล้วนะครับ จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยมันมีกรงขังอยู่แล้วมีหมอกนะครับ ก็สามารถเข้าไปสำรวจได้เลยครับ มันก็จะเปิดหมอกนะครับ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละว่ามันอารมณ์ประมาณ dungeon ครับคือเราต้องจัดการพวกทหารนะครับ แล้วก็เก็บของออกไปให้หมดนั่นเองนะครับ และนี่คือกล่องที่อยู่ด้านในสุดครับ เมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าสังเกตว่าเวลาที่เราได้ทรัพยากรมันจะได้กุญแจมาด้วย ก็สะสมให้ครบนะครับ สามารถมาเปิดตรงกลางได้ งั้นเดี๋ยวผมสะสมให้ครบเลยกันละกันครับ เพราะว่าขาดแค่อีกสามอันเท่านั้นเองครับผม นี่ไงเป็นไง โหได้กุญแจอย่างเยอะเลยลงช่องโบนัสไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะงั้นก็เดี๋ยวรับรางวัลเลยกันละกันนะครับ เปิดหมดเลย มีสี่อัน อืม ได้เป็นพวกไอเทมตกแต่งบ้านเมืองนะครับ แล้วก็ได้เป็นจิ๊กซอว์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้ทำการเรียกทีหลังได้นะครับ ถ้าเกิดสะสมครบแล้ว อืม จิ๊กซอว์รัวๆเลย จะได้เป็นตัวละครไหม รู้สึกว่าจะไม่ได้นะ เพราะว่า มันไม่ได้มีเป็นรูปตัวละครเลย มันเป็นแค่เศษนะครับ โอเค อ่ะ ก็เอาเอามาก่อนแล้วกันครับ ของฟรีครับ เอามาก่อน ส่วนหีบเนี่ยมันมีอัปเกรดด้วยนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆอ่ะ ของที่มันมีอ่ะก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นป่ะ เออ แต่อันเนี้ยต้องให้เพลิงมังกรเลเวลยี่สิบหกก่อนนะครับ ถึงจะได้มาเป็นตัวละครเห็นป่ะ โหกวนอูก็มีนะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นวันคิลี่หรือเปล่าเอ่ย นี่น่าจะครีโอพัตตาเนาะ ซึ่งไอตัวเลเวลของเพลิงมังกรเนี่ยก็ดูด้านบนนี่แหละเนาะ มันจะค่อยๆบอกนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเต็มแล้วไง ก็ต้องค่อยๆทำการขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าของผมเนี่ยเลเวลสิบสองแล้วนะครับ นอกจากเปิดกล่องตรงนี้แล้วนะครับ มันยังมีอีกอันหนึ่งที่เป็นรูปกล่องเหมือนกันครับ ให้เราคลิกที่สถานที่นั้นนะครับ มันจะมีคำสั่งรับสมัครฮีโร่อยู่ตรงนี้ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด สาม อันนะครับ และก็เปิดได้ฟรีด้วยนะครับ แนะนำว่ามาเปิดฟรีก่อน เพราะว่าช่วงแรกยังไม่มีของครับ หุยน่าจะได้ฮีโร่เก่งแน่เลยเนี่ย พลังบวกไป สองหมื่น เลยครับ ได้ซากอนมานะครับ เป็นทหารม้าครับผม ดูจากอุปกรณ์แล้วน่าจะเป็นสายแท้งด้วย ทีนี้เราลองมาดูตู้นี้กันบ้างครับหนังสือไม่ได้อลังการเหมือนเมื่อกี้อากำลังจะพูดเลยว่ามันคงได้ของที่แย่กว่าก็แย่กว่าจริงๆครับ ส่วนหนังสือเล่มนี้นี่กากสุดเลยแต่ว่าวันหนึ่งเปิดได้ฟรีสามอันนะครับก็อย่าลืมมาเปิดด้วยกันละกันครับหุ้ยดีกว่าเมื่อกี้อีกเหรอเนี่ยทีนี้พอเปิดครบแล้วดูด้านขวานิดนึงครับมันจะมีที่เป็นรูปสมุดอยู่อ่ะอันนี้คือจะเป็นเหมือนสารานุกรมนะครับถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครไหนให้มาเปิดใช้งานด้วยนะมันจะได้รับไอเทมนะครับ และถ้าเกิดว่าเราสู้ต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับสิ่งที่ท่านผู้ชมควรทำเลยคือไปทอยเต่าให้หมดเลยให้เราได้กุญแจมานั่นแหละครับแล้วเราก็ไปเปิดกระชับปองอาจจะไม่ต้องรอจนเลเวลยี่สิบหกก็ได้นะถ้าเกิดเรารอจนเลเวลยี่สิบหกเนี่ยเราอาจจะทำให้ช่วงเลเวลเนี้ยถึงยี่สิบห้ามันอาจจะยากก็ได้ไงก็เพราะฉะนั้นมีกุญแจก็เปิดเปิดไปเถอะกุญแจเกมนี้มันได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว เสร็จแล้วเราก็ไปดูที่ฮีโร่นิดนึงนะครับด้านขวาล่างนะครับดูว่าเราสะสมจิ๊กซอว์ของใครครบแล้วหรือยังถ้าครบแล้วก็คือเรียกมาได้เลยนะครับจะได้ทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงก็ไปอัปเกรดตัวละครครับซึ่งวิธีการอัปเกรดก็ง่ายๆครับมีการอัปเกรดเลเวลอ่ะก็ใช้ตำรา เอ็กซ์ พี ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเลเวลเราตันอ่ะเราจะต้องไปอัปเกรดสิ่งก่อสร้างก่อนนะครับมันถึงจะสามารถอัปเกรดมากกว่านี้ได้ก็วิธีการอัปเกรดง่ายๆเลยกดตัวบวกเหมือนเดิมนั่นแหละมันจะมีบอกเลยเห็นไหมครับว่าต้องไปอัปเกรดวิหารฮีโร่ให้ถึงเลเวลหกก่อนแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยมันก็จะพาไปเลยเห็นไหมครับอ่าก็นี่แหละครับโคตรง่ายเลยเกมนี้เล่นง่ายเอามากๆอีกส่วนหนึ่งคือการอัปเกรดดาวนะครับก็ต้องไปหาเศษแล้วก็ไอเทมมาก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราอัพจนเลื่อนขั้นได้แล้วเนี่ยเราจะได้รับ skill เสริมแล้วก็ status จะขึ้นเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งอุปกรณ์ด้วยนะครับกดตัวนี้เลยก็ได้ทีเดียวมันก็จะติดตั้งเลยครับผมแค่นั้นแหละง่ายๆการอัปเกรดอีกส่วนหนึ่งจะอยู่ที่เดิมเลยครับที่เป็นรูปหีบจำได้ไหมเออที่นี่มันมีหลายฟังก์ชันมากเลยเนาะมันจะมีอันนึงครับคือฝึกพิเศษฮีโร่อันนี้ให้คิดง่ายๆครับอารมณ์ประมาณดึงเลเวลอ่ะก็คือเราจะต้องเลือกตัวละครที่ยังไม่เคยอัปเกรดเลยมาใส่ไว้นะครับแล้วตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีเลเวลเท่ากับสมาชิกในทีมหลักของเรานะครับโดยเขาจะดูว่าทีมหลักของเราสามคนเนี่ยใครเลเวลต่ำที่สุดก็จะเอาเลเวลของคนนั้นเนี่ยมาให้กับคนนี้เลยทันทีครับ ส่วนอันต่อมาคือท่านผู้ชมจะต้องเล่นไปจนกว่าจะมีวิทยาลัยก่อนนะครับเราจะสามารถทำการวิจัยได้นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองเนาะสร้างเร็วขึ้นอะไรเร็วขึ้นนะครับการต่อสู้อันนี้แหละก็จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเศรษฐกิจอยากจะให้เราได้รับทรัพยากรต่อนาทีมากขึ้นก็ต้องมาอัพสายนี้ ส่วนที่ผมอยากแนะนำเพิ่มเติมเลยคือระบบลีกนั่นเองนะครับด้านขวาล่างนะครับมันก็คือระบบกิลด์นั่นแหละนะครับเวลาที่ท่านผู้ชมเข้าร่วมสงครามเนาะมันจะได้ช่วยเหลือกันได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วมันก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆอยู่ด้วยเช่นการอัปเกรดเทคโนโลยีนะครับทำให้เราเนี่ยได้รับ buff ของ clan ก็จะเก่งกว่าตอนที่ไม่ได้อยู่ใน clan หน่อยนึงแล้วก็จะมีเรื่องของการช่วยเหลือครับก็คือเวลาที่ มีเพื่อนๆเนี่ยเขาสร้างสิ่งก่อสร้างอ่ะมันก็จะโชว์ตรงนี้ถูกปะล่ะเราก็สามารถกดช่วยเหลือได้ครับเขาจะได้สร้างสิ่งก่อสร้างได้เร็วขึ้น และมันยังมีเรื่องของกิจกรรมของกิลด์ด้วยนะครับก็ช่วยๆกันทำจะได้รับของรางวัลมากมายนะครับไหนจะเป็นเรื่องของการไปยึดพื้นที่ใช่ไหมอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเกมประเภทนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งก่อสร้างที่เป็นกลางและถ้าเกิด clan ไหนที่สามารถเข้าไปยึดได้เนี่ยก็จะได้รับ buff โบนัสเพิ่มเติมนั่นเองครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ควรทำเลยคือการย้ายเมืองไปใกล้ๆกันครับเกมนี้เขามีคำสั่งย้ายเมืองให้เลยครับแล้วตัวเราเนี่ยก็จะวาร์ปมาได้เลยครับซึ่งทุกคนจะได้รับไอเทมหน้าตาประมาณนี้อยู่แล้วก็ใช้ในการย้ายเมืองนั่นเองครับและเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้เป็นเพื่อนของเราใช่ไหมครับดูสีก็ได้ครับถ้าเป็นสีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินก็คือเพื่อนเราครับ ท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นประมาณไหนนะครับงั้นก่อนจากลากันไปเราไปดู setting กันก่อนดีกว่านะครับอยู่ด้านซ้ายบนนะครับหลายคนน่าจะเห็นแล้วเนาะว่าผมมาเล่นเนี่ยมันเป็นภาษาไทยใช่ไหมท่านผู้ชมคลิกเข้ามาที่นี่แล้วดูด้านล่างจะมีรูปฟันเฟืองอยู่เสร็จแล้วดูเมนูแรกสุดเลยแหละครับอันนี้เนี่ยแหละครับก็คือการเปลี่ยนภาษาแต่ภาษาไทยมันจะอยู่ล่างๆนิดนึงนะเลื่อนหาเอาหน่อยกันแล้วกัน ส่วนคนที่มี item code นะครับก็สามารถที่จะมากรอกได้ที่นี่เลยนะครับส่วนเรื่องของ ไอ ดี ก็สามารถจัดการได้ที่นี่เช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นการผูกบัญชีผูกอีเมลลบบัญชีหรือว่าสลับบัญชีไปเล่นอันอื่นส่วนการตั้งค่าของระบบนะครับเกมนี้เนี่ยจะมีการตั้งค่ากราฟิกด้วยนะเพราะว่าเวลาต่อสู้ใช่ไหมล่ะอ่ามันจะเป็นแบบ ทรี ดี สวยๆเลยนะครับก็สามารถปรับกราฟิกปรับ เอฟ พี เอส ได้ที่นี่ครับ